หน้าจะทำให้เรียวเนี่ยโบท็อกฟิลเลอร์ช่วยได้
ครับ
แต่ตาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าตาตกมันคือสัญลักษณ์ของความแก่
วิธีการเลือกที่ฉีดก็คือผมจะเลือกคนที่ผมไว้ใจได้เขาบอกว่าหมอที่นี่ทำธรรมชาติมากคือหมอต้นแล้วก็พี่สาวการันตีที่นี่จริงๆเขาจะบอกตลอดว่าเนี่ยต้องไปทำนะตอนแรกเราก็มั่นใจในตัวเองว่าเราไม่ได้แย่ป่ะอะไรเงี้ยแต่พอเราไปเจอเด็กอะพอไปดูเขาเฮ้ยตาเขาแบบเล็กเหมือนเราแต่ตาเขาบ้องแบ๊วกว่าอะไรเงี้ย ผมควรฉีดตรงไหนบ้างฮะ
ครับจริงๆของคุณซันเนี่ยถ้ามองจากรูปหน้าจริงตรงอื่นไม่ได้มีปัญหาเยอะนะยกเว้นรอบดวงตา
มันจะมีเส้นเส้นหนึ่งอะที่มันขึ้นมาตรงเนี้ย
ตรงใต้ตาใช่ไหมครับ
ใช่ยังไงก็ไม่หายครับ
คือตรงนี้อาจจะเริ่มตกมานิดนึง
อ่าครับ
ตรงคิ้วนะครับเราก็อาจจะมีการแก้โครงสร้างบริเวณรอบดวงตาเพื่อให้มีการ
ฮะ
support คิ้วขึ้นไปแล้วก็ช่วงใต้ตาให้มันดูแบบดูลิฟต์ขึ้นดูเต็มขึ้นดูสดชื่นขึ้น
อ๋อ อื มโอเค
แต่ในผู้ชายผมพยายามจะไม่ฉีดจนแบบมัน over จนเกินไปคือ
อ่าไม่ได้แบบว่าฉีกขึ้นแบบนี้เลย
ใช่หรือว่าเติมแก้มใต้ตาให้มันดูเต็มมากๆเพราะมันอาจทำให้ดูแบบหวานจนเกินไปเราจะดูแบบลักษณะของ
อืม
feminine
ครับผม
ดูรู้เป็นผู้หญิงเกินไปก็จะไม่เหมาะกับผู้ชายฉะนั้นเวลาเราแก้เนี่ยเราจะแก้ในเรื่องของโครงสร้างรอบดวงตาแล้วก็ใส่
ฮะ
volume ให้มันดูแบบแค่เรียบแต่ดูแบบ smooth ดูลิฟต์ขึ้นก็พอแล้ว
อื ม เป็นครั้งแรกของผมเลยนะที่ฉีดฟิลเลอร์เพราะว่าผมไม่เคยฉีดมาก่อนเลยเคยฉีดแต่โบท็อกอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแอบกลัวเข็มนิดหน่อยผมเกือบหลับเมื่อกี้ไม่รู้สึกเลย
โอเค
มือเบาเบา แต่พอได้ฝีมือหมอต้นเนี่ยรู้สึกว่าหมอต้นเนี่ยฉีดเบามากๆแล้วเขาก็แบบพิถีพิถันในการดูเรามากว่าด้านนี้เท่ากันแล้วอันนี้ไม่เท่านะหมอขออีกนิดนึงฉีดได้แบบนุ่มนวลมากไม่เจ็บเลย ตาไม่ตกแล้วแม่จะได้ไม่ต้องว่าผม <laughs> ก็รู้สึกว่า ใบหน้าเราที่บางทีตาตกบ้างแล้วก็ความสดใสหายไปนะครับตอนนี้ความสดใสกลับมาแล้วนะฮะแล้วก็พี่สาวหรือแม่ก็บอกว่าดูหนุ่มขึ้นเหมือนหน้าเราเต็มขึ้นแล้วก็ตาเราเนี่ยเหมือนมันไม่ตกแล้วไม่เศร้าแล้วอะไรเงี้ยตาเริ่มโตแล้วบางทีไปทำงานสื่ออารมณ์ก็ได้ดีขึ้นทำพิธีกรก็ไม่ง่วงแล้ว ถ้าใครอยากมาดูแลที่นี่นะครับ Amarante Clinic สาขาอารีที่ผมมาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นที่ที่แบบว่าไว้ใจได้เลยอะสถานที่สะอาดมากโซฟาให้นั่งรอเมื่อกี้แทบจะหลับได้เลยแนะนำเลยครับ Amarante Clinic ครับผม
Amarante Clinic จบเรื่องฟิลเลอร์